เสียงตามสายยังไงยายจ๋าวันนี้มีคำถามนะคะจาก inbox หลังบ้านมาถามยายจ๋าว่าทำยังไงกับการที่จะไปทำงานในต่างแดนโดยที่ไม่หาผัวฝรั่งเนาะยายจ๋าขอฝากบอกเลยนะคะมันก็ไม่ง่ายเนาะหนึ่งเรามีต้นทุนหรือเปล่าความสูงนะคะต้นทุนเนาะการไปทำงานในต่างแดนไม่ว่าไปเกาหลีหรือไปประเทศไหนๆตอนนี้ปัจจุบันยุโรปทางอ่าเยอรมันนะคะมันก็จะมีหลาย หลาย อัตราเนาะที่รับงานคุณต้องเข้าในสถานทูตและก็กรมแรงงานนะทุกคนอ่าถ้าเรามีต้นทุนและอยากบอกทุกๆคนว่าอยากให้ไปให้ถูกเพราะชีวิตในต่างแดนเวลาเกิดปัญหาขึ้นถ้ากระดาษเราไม่ถูกต้องมันอันตรายแก่ตัวเองยายจ๋าได้ยินหลายๆคนที่ไปแบบเสี่ยงแล้วไปทำงานนะห่วงทุกๆคนอืมเพราะว่าอ่าอาทิตย์ที่แล้วนะคะหรือว่าอยู่ใน อ่าเบลเยียมก็ตามเนาะตอนยายจ๋าก็ยายจ๋าก็จะมี เอฟ ซี นะคะจะเป็นหลายๆกลุ่มอยู่หลายๆประเทศนะคะที่ไปทำงานเนาะส่วนมากก็จะเป็นทางเอเชียทางเกาหลีแล้วก็ทางโปรตุเกสหรือว่าหลายหลายที่ว่าอย่างนั้นเนาะแต่ในผีน้อยนี่ส่วนมากก็จะเป็นทาง เกาหลี นะคะมันเป็นอันตรายยายจ๋าเชื่อไหมเวลาเปิดไลฟ์ พี่ๆน้องๆทำงานในเกาหลีนะคะแล้วเจอตำรวจเข้าไปกวดแล้วเข้าไปเจอน่ะ เออมันเป็นเรื่องราวหลายอย่างแล้วการเดินทางกลับเป็นเรื่องเป็นราวกับตัวเองยายจ๋าห่วงทุกๆคนและอีกอย่างหนึ่งการไปทำงานหลบหลีกมันเสี่ยงอันตรายถ้าเกิดว่าเหมือนเข้าเบลเยียมแม้กระทั่งแต่งงานไปเอ้ยไม่ใช่ต้องพูดอย่างนี้ตอนแม้กระทั่งฝรั่งเชิญไปเนาะเชิญไปนี่เรายังไม่ได้แต่งงานเรายังไม่ได้แต่งงานนะคะเราไปเป็นคนเที่ยวเที่ยวนี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำงานนะสามียายจ๋าอืมกลัวมากเพราะตอนนั้นยายจ๋าไปยายจ๋าก็ไปห่อปอเปี๊ยะเนาะสำหรับคนไทยเปิดร้านอาหาร นะคะอ่าแต่ไม่ได้เข้าที่ร้านอาหารนะคะเพราะว่าร้านอาหารนี่เขาจะมี control เนาะบางทีเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะมาเมื่อไหร่พวกนี้เขาจะแบบสุ่มเสี่ยงและร้านเจ้าของร้านเขาก็จะไม่เสี่ยงกับเรานะคะเขาถ้าเรามีเหมือนห่อปอเปี๊ยะเป็นนะคะเขาก็เอายายจ๋าไปไว้ที่บ้าน ปิดใครมากดออดก็ไม่ต้องเรียกนะ <laughs> ไม่รู้จักไม่ต้องไปใกล้เพราะเราไปอยู่ในบ้านเขาสามชั่วโมงอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เจ้าของบ้านก็จะมาเปิดบ้านออกให้กับเราเราก็จะไปอยู่ระเบียงหลังบ้านเลยนะคะแล้วตอนนั้นเราก็มีคนแก่เนาะโอป้าเฝ้าบ้านของพี่เขายายจ๋าก็ได้ห่อปอเปี๊ยะช่วงไปเที่ยวสามเดือนแต่เชื่อไหมว่าฝรั่งนะคะสามียายจ๋าเนี่ยบอกเลยว่ากลัวมากไม่อยากให้ทำถ้าเจออะไรขึ้นมา มันจะเกิดเรื่องตัวคนที่เชิญไปและก็ตัวเราจะไม่ได้เข้าไปในเบลเยียมอีกเลยนะคะและต่อมายายจ๋าทำงาน ยายจ๋ากลับไปพอแต่งงานกลับไปเนาะ ยายจ๋าก็ลุยทำงานตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ยังไม่ทันได้บัตรประชาชนแต่เราก็ยื่นบัตรประชาชนมันก็จะไม่ค่อยกลัวมากเพราะว่าไม่หนึ่งเดือนมะในหนึ่งเดือนเนาะเราก็ได้บัตรประชาชนพอเราถือบัตรประชาชนของเบลเยียมมีหมายเลขเสียภาษีเราก็ลุยทำต่อแล้วก็มีการที่คนไทยเราก็จะมีการทำอาหุมอาหารใช่ไหมขายให้กันเองบางทีฝรั่งชอบกินอาหารเราอย่างเงี้ยตอนยายจ๋าทำงานร้านอาหารก็จะมีฝรั่งเพื่อนของสามีบอกว่ายายจ๋ามาเป็นครูไหมสอนฉันทำอาหารไทยหน่อยสิแล้วเธอจะคิดเป็นชั่วโมงเท่าไหร่หรือว่าเธอทำอาหารขายให้กับฉันอะไรอย่างเงี้ยสามียายจ๋าเป็นคนที่ซื่อซื่อจนเซ่อนะคะเออนะซื่อจนเซ่อขอบอกนะคะเขาจะกลัวไปหมด กลัวไปหมดอืมเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่อย่าอยากได้เล็กๆน้อยๆเพื่อเกิดปัญหาให้กับตัวเองอันนี้มันเป็นความคิดของแต่ละคนนะคะที่แตกต่างไปแต่กันไปบางคนอุ้ยเอาสิทำสิมืดๆไม่เป็นไรเพราะว่าเออจะได้มีเงินเข้ามานะคะมันก็ไม่ผิดเนาะมันก็ไม่ผิดนะคะเพราะว่ามันก็เป็น เขาเรียกว่าแต่ละครอบครัวเนาะแต่ละแนวคิดแล้วก็ความสำคัญคืออ่า ความรับผิดชอบหรือภาระทางเมืองไทยที่สามียังช่วยเหลือไม่ได้นะคะและ พอยายจ๋าทำงานร้านอาหารเนาะ มันก็จะมีกระดาษนะคะครึ่งเวลาแต่ถึงแม้เราจะไปทำงานเย็นหรือเช้าแต่ยายจ๋าทำงานเต็มเวลานะคะครึ่งเวลานั้นเขาเราจะเขียนกระดาษกรอกเช้าสามตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองทีนี้ถ้าเกิดวันนั้นเราไปต่อเย็นเราก็ไปกรอกเย็นถึง ถึงเย็นนะคะไอ้ก็เอาเอาเช้าออกนะอันนี้ก็คือระบบการทำงานกับคนไทยเนาะสมัยก่อนนะคะหลีกเลี่ยงมีอยู่นะมืออย่างนี้อย่างนี้ธรรมชาตินะคะแต่เราก็ต้องป้องกันตัวเองที่สุดของที่สุด เพื่อความปลอดภัย อ่าการทำงานกับบ้าน โดยที่ไม่มีกระดาษนะคะอ่าเพราะว่าเบลเยียมเราต้องบอกว่าเบลเยียมเรามันจะมีบริษัทจัดหางานเกี่ยวกับไปส่งทำกับบ้านวันละสามชั่วโมงสองวันอ่าสองบ้านต่อต่อวันนะคะอันนั้นก็จะเป็น เวลาตามกระดาษเราเสียภาษีเต็มเต็มยายจ๋าทำงานทำความสะอาดเสียภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามีสามสิบแปดนะคะเต็มที่แล้วยายจ๋าก็ทำงานเต็มเต็มเวลาสุดๆก็คือยี่สิบปีเนาะนี่ยายจ๋าไม่สบายก็ได้กินเงินอ่าประกันสุขภาพของเราเนาะในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เต็มที่เหมือนกับเราทำงานเพราะฉะนั้นอยากฝากบอกทุกๆคนว่าการก้าวไปอยู่ในต่างแดนนะคะ เออการที่เราได้ทำงานอ่าเป็นหลักถูกต้อง จะปลอดภัยแก่ตัวเองนะอืมเนาะแต่เราก็ต้องมองพื้นฐานนะคะความระมัดระวังอย่าเชื่อง่ายเห็นหลายๆคนจากเบลเยียมหรือจากถิ่นอื่นเข้าไปโอ้มาเที่ยวเลยมานวดเลยถ้านวดตามบ้านก็ถือว่าโอเคเพราะนั่นเป็นที่ลับเนาะ คนไทยด้วยกันก็ใช่ว่าจะเชื่อกันได้มันมีอยู่จริงนะคะพี่คนนึงเป็นคนไทยทำงานทำความสะอาดตามบ้านเนาะสามีหาให้เพราะมีสามีแก่สามีไม่อยากให้ไปทำงานเสียภาษีเพราะสามีกินเงินเดือนเกษียณถ้าเมียทำงานเสียภาษีสามีก็จะโดนตัดเงินเดือนเกษียณออกเพราะว่าเขาเรียกว่า พื้นฐานของประเทศเขาอัตราเงินก็คือรับผิดชอบเท่าคนต่อคนถ้าไม่ใช่เป็นนักธุรกิจหรือเออเนาะในห้างอะไรอย่างนี้เนาะคะเงินฐานเงินเดือนเงินป่วยเงินอัตราขั้นต่ำของเขาเนี่ยมันจะมีตามเกณฑ์แบบนี้ทีนี้คนป่วยถ้าฝรั่งป่วยอ่ะหยิบยกไปหาพี่ปองนะคะแต่งงานปั๊บ เขาเอาลูกสาวมาพี่ปองเข้ามาเขากินเงินป่วยมาแต่แรกพอบวกผัวเมียและลูกเข้าไปหลวงก็จะมีเงินเข้ามาเพิ่ม ให้กับสามีนะคะ อ่าให้กับสามีแต่ถ้าเมื่อไหร่พี่ปองทำงาน อ่าดูแลตัวเองได้เสียภาษีตัวเองได้เงินส่วนนั้นก็จะโดนตัดไป โดยสิ้นเชิงก็เหมือนกับทำฟรีทีนี้เทคนิคของคนแก่นะได้เมียสาวหรือว่าเมียยังทำงานไหวหรือยังอยากทำงานส่วนมากก็จะให้ไปทำตามบ้านอย่างพี่ปองแต่มีครั้งหนึ่งคือคนไทยด้วยกันนะคะมีครั้งหนึ่งคือคนไทยด้วยกันการที่เราจะไปทำที่ไหน เราไม่จำเป็นต้องบอกใคร เพราะอะไร วันนี้คืนดีไม่ถูกใจกันแจ้ง control กันเราจะซวยเอา เงียบได้เงียบเรื่องกับงานถ้าเกี่ยวกับเรื่องหลบหลบหลีกหลีกขอบอกนะคะทุกคนอันนี้คือความเป็นจริงอืมเนาะอันนี้คือความเป็นจริงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่อ่าเขาเรียกว่าภาระเนาะของแต่ละครอบครัวหรือการสามีเราอยู่ในช่วงจังหวะไหนแล้วเราจะต้องป้องกันและดูแลตัวเองยังไงนะคะอ่าแต่ถ้าสาวน้อยๆสามียังหนุ่มยังสาว ทำงานเสียภาษี ทำงานเสียภาษีทำงานเต็มเวลานะคะเอาทำเถอะเพราะมันดีแก่เราในข้างหน้าเราอาจจะอยู่ตรงนั้นสิบปียี่สิบปียี่สิบปีไปเราทำงานไม่ไหวอ่าก็จะได้มีเงินใช้นะไม่ถึงจะไม่ได้เต็มเท่ากับเราทำงานแต่มันก็ยังอุ่นใจที่ได้มีเงินเข้ามาอย่างยายจ๋าปัจจุบันนะคะนั่นคือสิ่งหนึ่งอยากแนะนำเนาะในมุมที่ยายจ๋ารู้จักนะคะแล้วก็ตัวเองวัดกับคนใกล้ตัวเพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คุณเลือกนะพินิจพิจารณากับตัวเองปลอดภัยไว้ก่อน ทำมันให้ถูกต้องเพราะมันไม่ใช่บ้านเราเกิดเรื่องเกิดราวมันไม่ได้ง่ายเหมือนอยู่บ้านเรานะอย่าคิดแบบง่ายๆอย่าเสียน้อยเสียยากนะเสียมากเสียง่ายเพราะชีวิตเรามีค่ามากกว่านั้นและยังหาเงินหาทองได้มากกว่านั้นนะคะปัจจัยสิ่งสำคัญมีสามีฝรั่งหรือว่าถ้ามีโอกาสเนาะถ้าสมมติว่าเราคุยออนไลน์สาวๆวัยสามสิบ ต้นๆถ้าเราคิดว่าพร้อมที่จะลุยที่จะสู้ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นฉันจะตั้งใจทำงานลุยค่ะแต่ถ้าคิดว่าเฮ้ย ยังไงก็ต้องสบายสิได้ผัวเราก็ต้องเลือก นะคะถ้าได้ก็อยากให้ทุกคนโชคดีกันทุกคนคนที่คุยกับยายจ๋าเนี่ยยายจ๋าอยากบอกเลยว่าอยากให้โชคดีกันทุกคนแต่มันก็วัดไม่ได้ทุกคนหรอกมันอยู่ที่บุญวาสนานะมันอยู่ที่บุญวาสนาของคุณหรือความสามารถของคุณและความโชคดีที่คุณได้มายังจะต้องมารักษาอีกนะคุณมันจะต้องมารักษาและดูแลสื่อสัมพันธ์สายสัมพันธ์ยืนยาวไปตราบเท่าที่พวกเราทำได้มันไม่มีอะไรการันตีเลยว่าถ้ามีฝรั่งแต่งงานมา แล้วจะบอกว่าเฮ้ยฉันได้ผัวละจบค่ะฉันอยู่ตรงนี้ยันตายให้เขาเลี้ยงยันตายคำนี้เราพูดได้แต่ถ้าวัดเอาความเป็นจริงยายจ๋ายี่สิบสามปีความคิดตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ ถึงบอกนะคะปลอดภัยที่สุดคือเงินในกระเป๋าตัวเอง เงินในกระเป๋าตัวเองหามาจากไหนมาจากแรงงานแรงเหงื่อของตัวเอง นะคะเออหลายคนจะพูดง่ายสมัยก่อนเพื่อนยายจ๋าเองไม่กลัวหรอกผัวฉันรวยผัวฉันสบายแต่เงินอยู่ในกระเป๋าในกระเป๋าผัวยายจ๋าไม่เคยนับเพราะชีวิตถ้าเกิดอะไรขึ้นที่ผ่านมายี่สิบสามปีมาจนถึงทุกวันนี้เราการันตีเรื่องเก่าได้นะคะแต่พรุ่งนี้ยังมาไม่ถึง จงจำคำว่าพรุ่งนี้ยังมาไม่ถึง นะถ้าเกิดอะไรขึ้นคุณมีทุนเริ่มต้นชีวิตหรือยังไม่ว่าอยู่ในไทยหรือต่างแดนคิดดีอ่าคิดดูให้ดีขอฝากข้อคิดนี้ไว้นะคะไปแล้วพี่น้องขายไปล้างหัวจากหน่อยเนี่ยเหนียวตุ้ยบ่อยากเอาน้ำยาแฟบราดผมไอ้ราดคิ้วหลายเนาะเออไปละค่ะ